เอาพี่น้องบัดนี้
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องจ้าบัดนี้
ตำบักหุ่งบัดนี้ครับ
หกก็โอ้ยจะเป็นข่อยนาย
พอดีงามบ่ตาหักพอดี
มันน้อยโพด
ใส่เขียเรียนเข้าไปพี่น้อง อันนี้ฝีมือน้องสาวเป็นคนย่ำมันบาลาน อ่าตัว
หลานบ่แม่นน้อง
อืม เออหลาน <laughs> เส้นบางอย่างงามเลย
คุณมีดกับพุทธิโท
น้อยแล้วมันก็ได้เล่นได้ใช้ลูกกันยังวะ
คนพี่น้อง รถดิน เอาพี่น้องบัดนี้ ใส่ยังแน่บอกพี่น้องน้ำแน่
อันอันใส่บางนาวแล้วก็มะเขือเลนจ้ะแล้วก็อันน้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้
อืม ทำอะไรของผู้ใดครับมื่อนี้
อ อันของคนงามเนาะ
เอา
คนสวยของเฮานี่ล่ะ
พี่ตุ้นหรือหลานหน่อย
ห่วยกับเบิดสุคนนั่นแหละแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์เห็นบ่หน้า
<laughs> บอก
นี่เห็นบ่นี่หน้าคนงามนี่เห็นมัน
โอ้โฆษณาให้พร้อมบอกยังไงแล้ว
แม่น
ได้เงินนำบ่ได้โฆษณาให้เนี่ยนะ
อันโอ้ยได้หลายอยู่จ้ะ
บ่เล่นเรื่องเรื่องนางทิพย์
<laughs> ได้หลายจ้ะได้หลายค่ะ หลายคัก มีแต่เพิ่นละ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องไอ้
มีแต่เพิ่นละซอยเฮาพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นได้ขายดีก็ดีใจนำเอาพี่น้องเอาโอเคใส่น้ำปลาเข้าไป เงาบ่นี่ อืมอ่าตัวตะเสียบแต่ว่า
สวยแล้วก็ใจดี
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศป้านทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย เป็นจังไดแม่ของเจ้า
แซ่บแล้วบัด
เอาใส่เสียนลงไปพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าโคกนี่ขอลองได้บ่แม่ว่าซื้อไม่ได้บ่
บ่สิมาเอาอยู่ระยอง
เดี๋ยวลองมีสองอัน
<laughs>
ซื้อใหม่ได้อยู่จ้ะหักมันหักลืม
มื้อนี้กะบ่าวแม่กะจ้างคนมาเกี่ยวข้าวให้พี่น้องมื้อนี้สิแล้วว่าแม่ข้าวเฮามื้อนี้ กินข้าวแล้วก็สิลงไร่ลงนาให้เก่าแล้วครับ
ก็เกือบ เกือบแล้วอยู่
อืม
อืมก็สิได้จ้างพี่ตุลกับหลานน้อยมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้
โอ้ย
เออ
นั่นข่าวเต็ม
มือละเท่าใดอะนี่
มือละเท่าร้อย
<laughs> อันจ้างมื้อละอันสามสิบห้าบาทครับ
โอ้ยแต่พอมันสามพันร้อย
<laughs> โอ้ให้หน้าพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะบรรยากาศ
สามพันร้อยพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
วันละสามสิบห้าบาท
อ่าครับผม เอาซิมมันก็ได้แม่บัดนี้ซิมเรียบร้อย
แก้ฟ้า
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเน่บ๊ายบายพี่
ชิมแล้ว
นะ
น้องเน
เออ่
โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลย
ชวบ พอดีน่าทานนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
มื้อนี้แบบอ่อนๆนะเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับป้านี่ล่ะได้อีหยังมาเนาะบัดนี้
ปลาเผาค่ะ
ป้า เป็นไดพี่น้องบรรยากาศป้าด สุดยอดเลยอ่อนเป็นไดพี่น้องเอ้ยมามากินข้าวน้ำทงน้ำทามื้อนี้โอ้ยพ่อใหญ่เราก็กำลังไถสวนอยู่พี่น้องมาล่อเขาเจ้าเอาเสามาให้มื้อนี้ครับ อ่าพี่น้องมาดิ
สวัสดีเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้อง เอาแล้วเพลินจักหน่อย
สวัสดีเป็นทางการ
มากินกินมาดู
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวน้ำกัน มาเฝ้าอันสวนนะมื้อนี้สิมาเบิ่งเขาเจ้าอันปัก
ข้าวนั้น
สวัสดีครับ
ปักเสาบัวพี่น้องจ๋า
เอาพี่น้องป้าจะไม่อ้วนดีแต่ป่ามื้อนี้แม่
เสากำลังมา
สงสัย
มันไกลไปเลย
บ่นี่เป็นได้ทุกคนบ่
ปลาไหม
โอ้อันมันเสียบเนาะ
เขาออกแล้วเขาเอาแต่จับมัน
มาพี่น้องมา
ไม่ไม่ไม่จับ
อืม
อาปาก
รถเลยมาก ไม่สวนว่ะ
อ่า
อืม ไม่ยังอ่ะ
ปลา
ว่าเจียบนเกลือดิ
เกลือ
มันจะมาตกใส่ซีนมันว่าเป็นแต่เข้มเลยพี่น้องเอาสีไข่ได้บ้างบ่เพชรสีไข่นั่น
ไม่ใช่เกลือ
สาวๆกัน
ตำหุ่งส้มสม
ว้า <laughs> เออเอาเอาวันนี้เอา
เนื้อมันมา มันห่อนได้เลย
ง่ายก็
อืม ย่านเกียมตกใส่แม่
แซ่บบ่
พอจะกินตับมัน
เออเอาเอารถ กินพี่น้องวันนี้
นี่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 กินหมองตับมันนี่
อ่าทุก จำเลยนะ
นั่นมีได้ละนี่นี่เอาตุน
จำเลยนะ
อืม
จำเกลือเลยนะ
แซ่บแซ่บ
อืม
ปลาห่อนๆเนาะสดๆเลยพี่น้องจ้า
อืมเนื้อหวานเนาะ
มันเขา
ของเขาเอาบัง
อืมแม่นลืม
เอาเลย
พ่อใหญ่กินข้าว
ตำหุ่ง
ตำบักหุ่งมาแม่
วงปิ้งปลามาเด้อ
<laughs> บ่มีบ่
<laughs>
อย่างอื่นบ่มีบ้าพะนะเจ้าอยากกินหยัง
อืม
ถือเลขงวดนี้ก่อนจัดให้
อยู่อยู่บ่แหละ
ฮะ
อยู่อยู่บ่แหละ
ซื้อแล้วมันบ่ถือ
บ่
มาเป็นไงมันกินกันมา
ตำบักหุ่งปิ้งปลา
สวัสดีไปไหนเนาะสวัสดีจ้า
แซ่บ
นี่ค่ะ
มากินข้าวจ้า
ๆเอื้อย
เออเออ
เอื้อยกับหลาน
ครับโอ
อืม
หลานปิดเท้อมมาเอาหลาน
<laughs>
มาส่งร้านเช้าเห็นนะเช้าเพิ่น
เออเออ ว่า เออ
จริง
ไอ้
เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้ว
มันบอก คุยเลยดินอยู่วะ
หือ
เดี๋ยวผมใช้ทำมิวสิกก่อน
แล้วต้องคุยกัน
เอาเดี๋ยวจะคุยกันใช้คลิปก่อน
สองไรสองไร
<laughs>
สองไรล้านได้เลย
ฟังครับผม
ว่าพื้นที่ดิน บ่มี
เอา
ว่าพูดคนอื่นวะติดต่อคนอื่นวะ
อ๋อไอ้พ่อใหญ่บอกเลยเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อืม
อ่า
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่
อยู่สายป้าไรละหาแสนกูติ
อยู่ เนี่ยนั่นสวนนั่นยางนี่ล่ะ
นี่ฝากเคลื่อนนี่นะ
โอ้นี่กลางกันเลยนี่นะ
ยังก็
ไรละห้าแสน
ข้างนี่ข้าง้บ้านแล้วไงนะ
โอ
ข้างบ้านแล้ว
สองไรล้านหนึ่งพี่น้อง
ตัวใด
นี่ต่อกันนี่ต่อร้านยังบ้าน
ข้างเฮียนหลังนี้ไว้ได้ต่อกันเลย อืม
ฮะตัวเพิ่นเกตนี่ฮะ
เมื่อวานใส่มันดี
อืม อืมมองเลื่อนมันนี่แม่เลยเฮียนหลังนี้ไป
ตัวมองใส่มัน สองไรติน่ะ
สองไร
เจ็ดไรก็จะขายนะแต่ว่าสองไรเอา
วันนี้ขายสอง
เอาเอาเอา
สองไรขึ้นนะ
อืม
อาสากไรหนึ่งก็เน่าเลย
เดี๋ยวพี่พี่อะไรสนใจติดต่อมาเด้อพี่น้อง
ตัวตัวหนาดินแซลมอน
งานตรงหน้าเลยกินเลี้ยงจังหน่อย
โอ้ยแม่ตุนอยากได้ดีนะพี่น้องเนาะ
อืม
เด็กๆเนี่ยเด้อสิมาชื่ออร่อย อืม
<laughs>
สองไร สองไรขึ้นนะเจ็ดไรทั้งหมด
โอ้มันที่ขายเจ็ดไรแต่ว่าสองไรขายบ่มัน
ขาย
โอ
แบ่งขาย
ขายก็คือแบ่งขายไอ้เพชร
้ อืม
แบ่งโฉนด
รวมมาเจ็ดไรแต่ว่าเพิ่นอยากได้สองไรก็ขายให้
แม่นแม่เข้าใจแล้ว มีทั้งหมดเจ็ดไรแล้วมันที่ขายเริ่มสองขึ้นไปแสดงว่าไรเดียวว่าขายเอาง่ายๆเนาะง่ายๆเนาะ
อืม แมนเออคือต้อง
อืม อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไทยโปรโมทให้ตั้งหาก
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวจะไปไทยหรอกจังไงพี่น้องไทยเบิ้ง
มันมาบอกกูว่าเนี่ยนะ
อืม
อืมเพิ่นคืออยากขายบัดนี้
ห่วย
ว้ายมันบ่มีเงินเนี่ยเนาะ
มีเงินเนาะ
เอาตะกี้เห็นมาเพิ่นสิปลูกสิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหันเฮ็ดนี่บ่แม่นติ
อืม
น่า
อืม
น่าจะก็ไรนึงเนาะ
ตะกี้บ่คือตาหอยได้เนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพยายามไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมเด้อจักหน่อย
เดี๋ยวไปปรุง
อืม เพราะว่าต้องให้เจ้าตัวเราเป็นคนเว้า
อืม กินรสน้ำพนักกินรส
เอาเลยไงกินรสน้ำโคกนั่น
น้ำแข็งมีในกระติกหั่นจ้า
บ่บ่บ่ บ่กินแต่น้ำเย็นนี่แหละ
มันมันบ่มีน้ำกินมันเป็นน้ำแข็งอยู่หั่นน่ะ
เนี่ยน้ำใช่
น้ำกินอยู่หลังรถ
อยู่หลังรถหลังรถยื้อเอาเองก็ได้เด้อกันเอง
กินน้ำโคกก็ได้ตัวอืม เอาใส่เหล้าเดี๋ยวคุณ
นี่แม่
เออนั่นแหละ
เออดีดีได้พ่อใหญ่
นี่เจ้าจำตรงนี้แม่เจ้า
ดีแล้ว
พ่อใหญ่แดงคือเรา
อืม
นี่แหละ
ดีแล้วกันอ้ายรู้ไหมมันคือกันเปาะเลย
โอ้ยแล้วคนมักหมุนเขาเป็นผู้ซอยหมดเลยเนี่ย
นี่ผู้ช่วยไอ้นี่ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ซอยพยาบาลหมดเลยเนี่ย
ยังว่า เดี๋ยวพ่อใหญ่ข่อยมาพอดีถือเปาะกันเลย
อาศัยเพิ่น
ครับครับครับอ่า
อืม ผู้ซอยพยาบาล
มาเลยฟังคุณนี่แหละ
เตรียม
แมน
โอ
มาคุก้กี้อยู่แต่กับข่อย
กับเพิ่นก็อยู่พี่อันเดี๋ยวนี้ละ
อืม
อืมบ่ว่านั่นอ่าอ่า
ดูฟังพี่หลายปีแล้วล่ะเป็นเงือจักเทือ
ว่า
สิบหกปีจะเป็น
อืม
อยู่บะอยู่หมกอยู่ไหน
อืม
อยู่หมองไหน
บ่บ่บ่
อยู่ระยองจ้ะ
อยู่ระยองนำกันพุ่น้ล่ะ
โอ บ่อยู่ผู้
อืม
มาแต่ระยองหมดเลยไงเนี่ย
กันนี่ โอ
มาแต่ระยองเดี๋ยวก็กลับแล้วมาเมื่อวานนี่ฮอนเมื่อวานมาเมื่อชื่นฮอนวานนี่
้ โอ้
ครับแต่เมียแต่ลูกสาวอยู่อยู่อยู่นี่ก่อน
เออ
ให้ลูกมาเอาน้อง
เอาเอาหลาน
เออ
จ้าเพิ่นเฮ็ดเวียกหันเหนียววางแงกมันยากมันเดินไปดีแล้ว
อืม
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 นี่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  เมื่อกิน
ยัง
ยังอยู่เหรอ
ต่อยังในปาก
ทำเนื้อปลาบ่อยากปานใดเด้ทำ
อืม
ว่า
เป็นซีนหมูซีนไก่
ยังอยู่
ว่าไผอยากได้นะ
เออเดี๋ยวผมมันทายเพิ่นเบิ่งแล้วก็
เดี๋ยวให้น้องเขาท้ายให้ไม่ยากดอก
มีผู้อยากได้ผมก็ดีใจนำ
โปรโมทให้ อืมแล้วหมู่หลายคนมาอยู่ใกล้กัน
ผู้อยากได้ขายเออ
มีเปอร์เซ็นต์บ่พ่อใหญ่
ผมบ่เอาน้ำดอก
ถ้าขายได้มีเปอร์เซ็นต์บ่
พันบาท
<laughs> ถามซื้อดอก
ขอ ขอแต่พ่อใหญ่ได้ได้ขาย
เออเออ
แม่น
อืมพ่อใหญ่แล้วเป็นนายหน้าให้คนบ่ยังไงล่ะ
เฮ็ดไปเบิดข่อยนะ
อืม
ปลาอะไรละหาแสน
มีจุนมีเงินเด้ซื้อเนาะ
ต่อได้ต่อได้อยู่ ต่อได้อยู่
ของเฮาดูว่าถือกว่า
ยินบ่
อืม
ต่อได้อยู่
ก็ได้อยู่
อ่าแต่ว่าเขาบอกเผื่อ
มันก็ว่าเผื่อต่อนะนะ
เปิดต่อเนาะ
อืม
รายละห้าแสนแต่ว่า
อืมคนเฮากินข้าวคำเดียวก็จะอิ่มเนาะพ่อใหญ่เนาะเรื่องหลายคำ
รายละห้าแสนก็จริงเด้อพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าเกรดแปดหมดแล้วนั่นดีตรงนี้
แม่น
เนี่ยนะมันบ่ได้หกเครื่องบ่อเพชรเด้
อืม
เออ
แต่เกียงบ่อเพชรเนี่ยต้องมา
ของเจ้าก็ จ้างคนอีกก็ทราบว่าไรหาแสนคือเก่า
ของบ่อเพชรในล้านกว่าแล้ว
น่ะ
กันตั้งแต่วันไรว่าเอามาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นะ
นั่นแหละ
อืม
แม่นครับ
เป็นล้านแล้ว
ก็ทำทำกันนั่นแหละพอประมาณ
แต่ว่ามีผู้พวกมาอยู่นำกัน
อืม
ถล่มกอไผ่โอ้มันง่าย
อืม
อยู่นะ
รวมกว่าไปก็สองหมื่นกว่าบาท
แต่ว่า เหมือนว่านั่น
เสานี่ก็สองหมื่นเขาได้แล้ว
ที่บ่ได้ที่บ่ได้คุยคนอื่นนะ คนอื่นเขาก็ หลายคนมาเอาร่วมกันนะเขา
อืม
คนละงานสองงาน
ข้อยก็อยากได้เลยจากไหลสองไหล
เฮ้ยข่อยก็มีแต่นั่งน้ำลายเงี้ยใส่แล้วข่อยบ่มีเงิน
เอามา รับรองเอาไว้นะ
โอ้ยเอาแม่พะนะสิเฮ็ดเฮือนอยู่ถ้าบ่เฮ็ดเฮือนนี่เอาอีหลีหั่นแหละ
ให้น้องเอา ให้น้องเอาไว้ให้เดี๋ยวเอ้ยจะมาอยู่ว่าจะ
เออ
อ่า
เออ
เขาอยากเห็นเฮือนย่ำอยู่
แต่ว่าแต่ว่า
เออมันบ่มีเงิน
แม่นฮะ มีเงินเดียว
อืม
มาถึงเรียนเนาะ
แต่ว่าคนอื่นมันมามันมาหลายเลย แม่นมาผู้ละงานสองงานนะ
โอ้เออคันแม่นเขาเจ้าแบ่งไว้เนาะนั่นก็สิดีเนาะ
เออ
เขาจังสิว่าจับต้องได้เนาะไงก็สิเว้าเนาะอันนี้เว้าขึ้นเทื่อละสองไหลขึ้น
เออ โฉนดพร้อมโอนเลยบ่ได้ติดหยังโฉนดนะ
เออ แม่น
บ่ได้ติดหยัง
นี่
พร้อมโอนเลย
พร้อมโอนนี่ว่าสิ
นี่ที่ตรงนี้เด้ที่มันค่อยว่าสิเอาพ่อใหญ่เราบ่ค้านไว้เนาะใหญ่เนาะเราว่ามัน
เออไว้
บ่มีโฉนดบ่มีหยังเราย้านผู้นี้ล่ะผู้ค้านไว้ว่า
เออเจ้าสิ เอออยากจะเอา
พ่อ
อืม
ก็เอาแล้วว่ะเออ
ใหญ่บ้านเพิ่นก็ยังบ่ยังบ่ยอมเซ็นให้
อืม
ไว้บ่เส้นใดเนาะแนว
อืม
อืม
มันผิดกฎหมายมันได้แล้วมันสิค่อยสิยุ่งยากนำเจ้าอีก
เออ ครับ
งานงาน
แล้วว่าข้อยก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิเอาก็แล้วแต่เพิ่นว่า
อืมบ่เอาพ่อใหญ่บอกแล้วก็เลยบ่เอาเลย
คือรับรู้นำรับรู้นำได้อยู่ว่ะ
อืม
เออเนี่ยมันยากกับยาโลด
เออ
มาให้ป้าตุนกินข้าวมา
แต่ว่า แต่ว่าข้อย
นะมามิ
ข้อย รับรู้นำได้ซื่อได้ว่าข้อยบ่ได้คิด
เนี่ยแล้วบ่อันน่ะ พริกแกง
อันนั้นมันซุเจ้าว่า
เดี๋ยว
เรื่องเกิดเรื่องเกิดราวมันไป
อืม
อ่านั่งนั่ง
แล้วสิยาก
เออเอาเลยเอาโอเคโอเค
มันบ่ไปดอกนี่มันสายหัวแหละ
โอเค
ตามมันก็บ่ไปดอก
เจ้ากินข้าวมาแล้วที่ไหน
กินแล้ว
ยังนั่งอยู่กับข่อยเนี่ย ในแอร์เย็นเลย
อืม
ยิ้มเราบอกพี่น้องได้ไหม
บ่ได้ฮ้อนได้อยู่นี่ค่ะ
อืม ยายกินข้าวมายัง
กินแล้วครับอัน
อืม
ตอนไปเขาเจ้าเนี่ย
เขาน่าสิเปิดในคนเสาเนาะถ้าเขาเปิดในเสาสิง่ายมานี่เลย
แม่น แม่นอยู่
โอ้ก็แม่นนี่นะข้อยก็จะ
บอกพ่อใหญ่ไปถามให้กับบ่เห็นเจ้าของจักเที่ย
เออบ่บ่เห็นกับของเรา
เออ
อืมถามเลยเด้อพ่อใหญ่
อืมแม่มันใกล้แน่
เออบ่เห็นเจ้าของก็เห็นเจ้าของก็ให้ข้อยก็บอกแล้วเนาะ
มันสบายมันค่อยเห็นมันข้างหลัง
เพราะยามมื้อเช้าเขาก็สิได้อั่น
เอ้า
หาปลูกหันปลูกนี่
มันเกิด
มันอยู่
เออ
หยัง
ใกล้
เอาพี่น้องบัดนี้
อยู่คันมือนะคะสบาย
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะล่ะน้อยเนาะเพราะว่าที่ได้พาพ่อใหญ่ไปเบิ่งขี้ดินกับพี่น้อง
จ้ะ
เออแม่นแม่นแม่น
แต่คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ